หนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์พูดถึงลูกคนที่2แล้วเลยค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าคงจะได้เห็นโมเมนต์ความน่ารักล่าสุดนี้ค่ะ หนุ่มเวียร์เปิดใจผ่านสื่อ คือไม่มีพี่เลี้ยงนะคะเลี้ยงกันเองทั้งหมดเลยครับ ถามว่าอยากจะมีลูกคนที่2หรือไม่ หนุ่มเวียร์บอกว่าอยากมี แต่ก็จะมีช่วงเวลาพักฟื้นครับ มีคุยกันกับภรรยา หลายคนบอกมีก็มีทีเดียวก็เหนื่อยทีเดียวในวัยใกล้ๆกัน ถ้าวัยห่างกันมากอาจจะชิลเพราะว่าลูกโตแล้วถ้าจะกลับไปมีอีกสักคนเนี่ยอาจจะไม่อยากแล้วตอนนั้น เลยทำให้คิดว่าถ้ามีก็ให้มีต่อกันเลย ส่วนตัวมีผู้หญิงแล้วก็อยากได้ผู้ชายครับ โดยเวียเองเผยถึงชีวิตความเป็นพ่อลูกอ่อน ชีวิตเปลี่ยนไปมาก เมื่อเราได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกับลูก หลายๆอย่างเป็นสิ่งใหม่มากครับในชีวิตของผม เพราะว่าเราไม่เคยมีลูก แต่พอมีแล้วมันก็คือสิ่งที่พิเศษ อาจจะเหนื่อยมากๆในช่วงแรก แต่เป็นการเหนื่อยที่มีความสุขมากๆ เหมือนที่ทุกคนเคยมีลูกกันเลยครับ ที่เขาเคยบอกมันจะมีความสุขนะ มันจะเป็นช่วงเวลาที่ผ่านไปเร็ว เราต้องมีเวลาให้เขาเยอะๆ ซึ่งเราพยายามจะมีเวลาให้เขา เพราะผมก็พักงานละคร พักงานที่ถ่ายทำยาวๆไป 5-6 เดือนครับ พอทุกอย่างเริ่มลงตัว ก็อาจจะเริ่มกลับมารับงานแบบจิ๊บๆกันบ้าง พอเขาเริ่มมีพัฒนาการมากขึ้น มันก็จะว้าวขึ้นทุกวันเลยครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะ อย่างไรก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าตัวและภรรยาด้วยค่ะ